หมกฮวก เอามาไปสอนฮวกใส่ขี้มันออกแล้วก็หมก
อืมอืม อืม
เอาใบผักอีเลิศรองใส่ก็หมกใส่ผักอีตู่ทางเทิง
อืม
เอาบักพริกหน่วยใส่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน อยู่ใกล้อยู่ไกล
กราบสวัสดีผู้ที่ฟังอยู่ตอนนี้ ถามเข้าเรื่องดีกว่าว่า สมัยแต่กี้เนาะ เป็นหยังน้องมิ้นสังเกตเบิ่งยามน้องมิ้นเฮ็ดกับข้าวสมัยใหม่ให้เป็นหยังแม่คือบ่มักกินจั่งซี้แหม เป็นหยังคือแบบมักกินพวกแกงหน่อไม้หรือว่าแกงอีหลอกหยังจั่งซี้เป็น
อือ อือ
พวกอีสานจั่งซี้ ทั้งที่ซุมื้อนี้เขามักกินแบบแฮมเบอร์เกอร์ เค้กจั่งซี้ไปแหม ก็แปลกอยู่เป็นหยังคือมักกินแบบนี้ แบบพวกซุมบักขามคือกัน บักขามบ่ายบักขามจั่งซี้แหม มันแซ่บจั่งใด
อ่า บักขามก็คืออาหารผู้เฒ่าที่มักอาหารใส่น้ำตาล อ่า บักขามใส่น้ำตาล
บัก บักขามที่ อั่น เอามาใส่น้ำตาลน่ะ
เออ เออ เอามาบ่ายข้าวมันแซ่บ
ใส่ ใส่อิหยังแหน่เกาะ
ใส่น้ำตาลใส่เกลือจักหน่อย
ผงชูรสมีบ่
บ่ บ่มี
มัน มันนัวเองบ่หรือจั่งใด
นัวเอง นัวเกลือเอง
ใส่ส่ำนี้
ใส่ส่ำนี้
พริกใส่บ่บางเที่ยเห็น
บ่ บ่ใส่
เห็นใส่พริกผงอะบางเที่ย
อ้าว ผู้ลางคนเขาก็เจ้าก็มัก แต่แม่บ่มัก แม่มักแบบนี้อาหารพื้นบ้าน
อ่า กินแล้วมันรู้สึกจั่งใด
กินแล้วก็แซ่บ ก็รู้สึกว่า เออ มีแรงขึ้น อ่า มีแรงแบบใดมันอุ่นท้องนะ
อืม แต่ว่าซุมื้อนี้เด็กน้อยสมัยนี้มันบ่อุ่นท้องเดะแม่ยาย
บ่ มันบ่อุ่น
บ่อุ่นเลยแหม
บ่อุ่นเป็นผัดเป็นหยังแม่ก็บ่อุ่นท้อง
บ่อุ่น
กิน กินมันก็กินได้อยู่แต่ว่ามันบ่อุ่นท้อง คือกินอาหารแต่เก่า
อืม
อาหารแต่เก่านี่ก็คือมีหมกฮวกเดะ หมกฮวก เอามาไปสอนฮวกใส่ขี้มันออกแล้วก็หมก
อืมอืม อืม
เอาใบผักอีเลิศรองใส่ก็หมกใส่ผักอีตู่ทางเทิง
อืม
เอาบักพริกหน่วยใส่ เอาเกลือใส่
อืม
เออ เอาเกลือใส่เดะ สมัยแต่กี้บ่มีผงชูรสเลย
โอ้ มันนัวให้อยู่ติแม่
นัว แซ่บ เอาเกลือซาวซาวใส่แล้วก็หมกเลย อ่า เวลาเราหมกนี่มันก็แห้มเดะ มันก็แห้มหมกใหม่ใหม่ก้นมันแหม
ใส่น้ำนำบ่
บ่ บ่ใส่
โอ้ น้ำมันออกมาแบบใด
เอน้ำมันออกมาเอง
หมกฮวก
ตัวแต่ตัวฮวกนั่นล่ะ
ตัวฮวกนี่แม่นตัวหยัง เดียวกันกับตัวกบ
ลูกน้ำมันล่ะกบล่ะ ลูกกบลูกเขียดนั่นล่ะ อือ
อืม
แล้วก็มี อ่า แมงตับเต่า แมงอี แมงระงำเดะ เอามาหมกใส่กัน โอ๊ย หอมแซ่บ เออ หอมแซ่บ นี่ล่ะอาหารพื้นบ้านเรา
อืม
อันที่สองก็คือ อั่น แกงอีลอก
ของโปรดเลย
ของโปรดแกงอีลอก
แล้วตอนหน้าไร่หน้านา
แซ่บ พู้นล่ะตอนยามโจดพู้นล่ะ
บ่ตอนหน้าไร่หน้านาตอน อั่น ตอนแม่เป็นเด็กน้อยจั่งซี้แหม
ตอนเป็นเด็กน้อย
แม่ทันบ่ตอนไปดำกล้าหรือว่าไปเฮ็ดหยังหมู่นี้
ทัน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 
ทันว่าติ
เออ หมกแกงอีลอก เออ แกงอีลอกก็แซ่บเดะบัดนี้
แล้วขนมสมัยตอนแต่กี้แม่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง อ่า คือว่า อ่า ซุปดอกกระเจียวก็มีเดะบัดนี้ ซุปดอกกระเจียวขาว
หือ
เอามาต้มแล้วก็ซุป
หัวแต่รู้เดะนี่
เอามาต้มแล้วก็ซุปกินแซ่บ เอาบักพริก เอาหอมใส่ หัวหอมใส่ โอ๊ย แซ่บ แล้วก็ซุปหน่อไม้ส้มคือกัน ซุปหน่อไม้ส้มไปหัก โจดปีเดะ บ่แม่นโจดไฟ
เออ
โจดปี อ่า ไปหักมา แม่เลาไปหักมา ก็มาเฮ็ดปอกเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ยามนั้นก็มาซุปแซ่บแซ่บซุปหน่อไม้ส้มนะ
เออ อืม
เออ
โอ้
อ่า อาหารอาหารเรานี่ล่ะ
โอ้
อาหารแต่ก่อนนี่ล่ะ แต่แม่เป็นเด็กน้อยพู้น ซุปบักแปบเดะ ปลูกบักแปบไว้บัดนี้ บักแปบแปดแปนั่นน่ะ
สีเขียวเขียว
เอามา เออ สีเขียวก็มี สีแหล่ก็มี
มันปลูกยากบ่
บ่ มันเอาหว่านลงในแห้งมันก็เป็นเคียขึ้น
เฮ้ย
เราเอา อ่า ฟดมาวางไว้มันก็ขึ้นนำฟด อ่า ขึ้นนำฟดแล้วเราก็เอามาเก็บมาต้มซุปมันก็แซ่บ
โอ้โอ้ อันนี้เคยกินอยู่ที่แม่เฮ็ดให้กินน่ะแม่นบ่อือ
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะแล้วก็แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็ต่างหากเดะล่ะ แซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้นะแต่กี้ แกงหน่อไม้แกงโจดเนาะ มันบ่มีผักขาเอาไปจบ เก็บใส่ อ่า เก็บยอดผักเกษตรนี่มาแกงใส่แซ่บ
อืม ดัดแปลงดี
ดัดแปลง นี่ล่ะคืออาหารเก่าเก่า ตำบักขามน้อยใส่ปูแหม ปูน้อยแหมล่ะ
อืม
ตำบักขามแหลกแหลกเนาะ ตำพริกตำบักขามแหลกแหลกใส่กระเทียมจักหน่อย ตำแล้วก็มา ตำแหลกแหลกเนาะ เราก็ใส่เครื่อง ปูน้อย ผงชูรส น้ำปลา ปลาแดกลง โอ๊ย แซ่บ
แต่ว่าซุมื้อนี้หนูแม่นคือสิกินบ่อุ่นท้องดอก ต้องเข้าเซเท่านั้นน่ะ
โอ๊ยแต่ สมัยนั้นติ มันเซหยัง เซกูดบายบ่แม่นเดะ เซเว่นแต่กี้มันบ่ทันได้มีว่าซั่นเถาะ
<laughs>
เซนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้มีแล้วแม่ก็กินบ่ได้ ลูกหลานไปซื้อมาแม่ก็กินบ่ได้คือเก่า คือว่ามันบ่อุ่นท้อง คือกินอาหารบ้านเรา
กินแล้วมันหิวอีกบ่
หิว กินแล้วก็ โอ๊ย บ่อยากกิน บ่อุ่นท้อง
ในความรู้สึกแม่อาหารสมัยนี้มันแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ จั่งมื้อเช้านี้ก็กินกับ อั่น นึ่งผัก อื้อ กับแกงผักขี้เหล็กนี่ล่ะกิน เออ
อาหารแบบสำเร็จรูปแหมที่เขาดัดแปลงมาแบบพวกแฮมเบอร์เกอร์หรือว่า
บ่
บ่รู้นี่
กินบ่ได้บ่อุ่นท้อง
มันแซ่บ
บ่แซ่บ แม่บ่กิน แม่สิกินแต่อาหารจำนวนนี้ล่ะเก่าเก่า
เออแล้วแล้วมิ้นสังเกตเห็นตอนที่น้องมิ้นทอดไข่ให้จั่งซี้ ใส่น้ำมันพืช ใส่น้ำตาลหยังจั่งซี้บ่แตะเลยพวก
บ่ บ่
พวกน้ำมันน้ำตาลนี่
เออ บ่กิน สิบ่กินเลย กินอยู่มันอุ่นอุ่นท้อง กินสองสามคำให้เขาเฮ็ดให้ก็ต้องกิน กินแล้วคือว่าบ่อุ่นท้อง โหยหาแต่อาหารเก่า <laughs> บักฟักคือกันเอามาแกงใส่ปลาแดก บักอึคือกัน แกงใส่ปลาแดกเดะค่ะ
ขนม ขนมอะ
ขนมเนาะขนม
ตอนเป็นเด็กน้อย
อั่น สิมีเกี๊ยบกุ้งห่อยาวยาวห่อละสลึง
อือ ผู้ใดทันคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาได้ คนที่
เออเออแม่นแม่น
สิเบิ่งอยู่ ยุคแม่เลยแม่นบ่
เออ
แปดศูนย์นี่
ขนมฝักบัวก็มี อั่น ขนมปลาฮำอ่อนน่ะ แต่กี้ แล้วก็ขนมนางเล็ดหมู่นี้ล่ะ ทัน บ่คือขนมซุมื้อนี้แฮมเบอร์เกอร์บ่หยังแม่ก็กินบ่ได้ ขนมหยังแม่ก็กิน โอเด้งโอหยังก็บ่มีเดะ
ช็อกโกแลตล่ะทันบ่
ช็อกโกแลต อืม บ่มีนะแต่กี้
เอ้ย
บ่มี
บ่มีเลยว่าติ
บ่มี มีแต่อาหารพวกนี้ล่ะ ขนมฝักบัว ขนมเปียกปูน ขนมสังขยา นั่นล่ะ
มีหมากฝรั่งบ่แต่กี้
เออ มีอยู่
หมากฝรั่งตราอิหยังอะ
จักว่ากาหยังบ่รู้ บ่รู้กาอิหยังบ่รู้ รู้จักแต่ว่าซื้อมากิน กินแล้วแต่สมัยเป็นนักเรียน อ่า ก็ดื้อเนาะ เอาไปวางไว้ทั่วทีป เอาถิ้มทั่วทีป เด็กเขาก็เหยียบ หมู่พวกเขาก็เหยียบ นี่รู้เท่าบ่ถึงการณ์เนาะ เด็กน้อย
อืมเสียดายเลย
อือ กินแล้วก็ทั่วถิ้มทั่วทีปทั่วแดน หมากฝรั่งก็มีแต่กี้
นาโนชอบกินหยังเนี่ยขนมเด็กน้อยซุมื้อนี้
ขนม ขนม
ขนมหยัง
ขนมหยัง
ขนมหนูนับ
นั่นเห็นบ่มาแล้วเด็กน้อยสมัยนี้ขนมโดนัทมาแล้ว
โอ๊ย กินบ่ได้ดอกขนมโดนัทก็ดาย
บ่สู้เลยแม่นบ่
บ่ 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 บ่กิน ขนมปังขนมหยังก็บ่กิน
บ่ไหวบ่ไหว
บ่ กินแต่ขนมฝักบัว กินแต่ขนม อ่า อ่า สังขยาแหน่ไปจั่งซั้นนะ
แล้วมันมีขนมเหรียญทองที่เป็นห่อห่อ
บ่ บ่มี บ่มี
แสดงว่ามันมันมาตอนยุคใดนี่
อั่น แต่ แต่น้อยน้อยนะ เออ บ่รู้จักคือกัน อั่น แต่น้อยน้อยแม่ แม่เฮ็ดอันนั้นแหม แม่เฮ็ดอัน อิหยังเกาะ อัน อันที่เพิ่นห่อใส่กระดาษว่าวเหนียวเหนียวนั่นแหม
อันใด
แม่นหยัง
แบบใดตังเม
กะละแมตั่งเม กะละแมกะละแมอิหยังนั่นน่ะ
อันเดียวกันบ่วะ
แม่ก็เอาเมี้ยนขูดบักพร้าวมากวนใส่ อั่น กะละแมนั่นน่ะ เหนียวเหนียวเพิ่นก็ห่อใส่กระดาษว่าว
อืม
คือกาแฟนี่ล่ะ ห่อกลมกลมก็ได้
เออเออ
ห่อเปก็ได้ กระดาษว่าวสีนั้นสีนี้มาห่อน่ะ แม่เฮ็ดเอาเอง นี่เดะเฮ็ดเอาเองใส่กะปิดไว้เทื่อละครึ่งกะปิด ใส่ไว้ท่ากินน่ะ
อ้าวแล้วซุมื้อนี้คือบ่เฮ็ดให้กินแหน่
เออ กินก็ซื้อมาติ ขูดบักพร้าว
มีหยังแหน่
แล้วก็ มีกะละแมนั่นแหล้วกวนใส่เหนียวเหนียวนั่นน่ะ
ส่วนส่วนประกอบมันมีอิหยัง
ส่วนประกอบนั่นมีบักพร้าว อั่น แต่ แต่กี้แม่ก็บ่ บ่ว่ามีอิหยังเดะ มีแต่กะละแมกวนใส่ซื่อซื่อ
กะละแมนี่มันแม่นหยัง
ผงเหนียว
เขาเอิ้นว่าอิหยัง
ก็กะละแมนั่นล่ะเอามากวน
แต่ว่าคันเป็นภาษาไทยน่าสิเอิ้นว่าน้ำตาลไซรัปอิหยังจั่งซี้
บ่รู้ เออ แม่ก็บ่รู้
เออที่เพิ่นออกมาใหม่
แต่กี้แม่ขูดบักพร้าวเดะเป็นหน่วยพู้น เอา เอามากวนใส่ อั่น เวลาเรากวนแล้วมันสิสีน้ำตาลแหมล่ะ มันเป็นสีน้ำตาล หยอดใส่
อืม
กระดาษแล้วก็หั่นเป็นกลมกลมเอาไว้ ลางเที่ยก็หั่นเป็นปีปีคือทอฟฟีแต่กี้นะ ทอฟฟีแต่กี้มันบ่มีดอก อื้อ เป็น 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 เป็นห่อยาวยาวน้อยน้อยเท่าข้อมือนี่ล่ะ
โอเคโอเค
แล้วก็หันซ้าย หันท้าย หันขวา ยัดใส่กระปิดถิ้มใส่กระปิดไว้
เออเออเออ เห็นว่ายายมาเด้อนี่สู้ชีวิตแต่เด็กน้อยแรง
สู้
ไปไปขายอิหยังเกาะไปขายบักขาม
อา เออ ไปขายในบักขามขัวแต่ตีหนึ่งตีสองแหมล่ะ
ป๊าดบ่ย้านผีติ
ย่างเอา บ่ไปคนเดียวเลย ไปคนเดียวเลยไฟฉายก็บ่มี
ถนนถนนเป็นจั่งใดถนนทาง
เอ้า ก็ถนนรถไฟนี่ ขึ้นไปจั่งซี้ถนนรถไฟไปจั่งซี้
บ่ทางลักษณะทางมันเป็นจั่งใด
เรา ทางก็เป็นป่าอยู่เดะแต่กี้หั้งบ่ย้าน
บ่ได้ลาด
บ่
คอนกรีตหยัง
อ่า อั่น มีแต่ขี้หินแห่
อืม
อันขี้เอ่อขี้ขี้แห่แดงๆอะแม่ล่ะ ขี้แห่แดงๆอะล่ะ
อืม
เออ บาดนี้ไปขายบักขามขัวกองสลึง ไปขายบักขามมัดสลึง ไปขายเอ่อบักขามดองอีกเด้ บักขามดองเรามาแกะซะแล้วบ่บ่บ่ได้แกะยาก เดี๋ยวแต่กี้แม่เฮ็ดนะต้มน้ำร้อนเดือดๆแม่ถิ้มลงเลย ถิ้มลงสักครู่หนึ่งก็เอาขึ้นมามาหูดออกหูดออกกางหูดออก
ทิ้งอิหยังนี่
ฮะ
ทิ้งอิหยังนี่แม่
ทิ้งบักขามดิบอะบักขามดิบใกล้สิแก่น่ะ
เอาบักขามดิบ
เออถิ้มลงหม้อน้ำร้อนน่ะ
ต้มก่อน
เออต้มบ่ต้มโดนเดะมันสิเปื่อยต้มสักครู่หนึ่งเอาขึ้นมา
แล้วแล้วในมันแยกกันบ่
บ่บ่แยกเป็นหน่วยเลยคือจั่งบักขามดองเราซื้อกินน่ะ
บ่แยก เออ
แล้วก็ซื้อสีมาเดะบัดนี้เอาสีมาใส่มันแดงๆอืมเป็นบักขามดอง
อืม อันนี้เว้าถึงบักขาม
บักขามดองเดะนี่
บักขามดอง บักขามดอง
เออส่วนส่วนบักขามพวงเราก็แยกออกเฮ็ดพวงสลึงไปขายพวงบักใหญ่ไปขึ้นต้นบักขามขึ้นสูงสูงตั้งแต่กกฮอดปลายพู้นล่ะ
ตอนนั้นยังอยู่ ป. ใดอยู่ตอนนั้นอายุจักปี
ประมาณ อ่าหกเจ็ดปีนี่ล่ะ
หกเจ็ดปี
เออ
เออ
สมัยแต่กี้ไปขายไปขายค่ำค่ำอ่าตีสองตีสามไปขายย่างไปคนเดียวมันบ่มีผู้ใดข่มขืนเดะแต่กี้สมัยบ่ข่มขืนเดะเงิน
มันยังปลอดภัยอยู่แม่นบ่สมัยแต่กี้
ปลอดภัยอยู่ อันไปขายบักขามนี่แถหัวโล้นเท่าเดะนุ่งเสื้อกะแลงน้อยซะแล้วนุ่งผ้าซิ่นไปอันไปขายโอ้ไปขายนะ
แถมมันแม่ชีแบบนี้เลยติแบบโล้นหมดเลย
แม่น แม่นโลดเพราะเป็นหยังมี
พ่อเป็นหยัง
มีเหาหัวเปียบ่ค่อยสาหัวนะ
โอ้ สกปรกมากเลยเดะนี่ <laughs>
<laughs> เอาเอาเอาหยังสาหัวรู้บ่
บ่รู้บ่รู้
เอาแฟ้บสาหัว
โอ้
สมัยแต่กี้เพิ่นมีอยู่เดะแฟซ่า
แฟบแฟซ่า
แฮ่งบ่มีเงินซื้อ
เท่าใดล่ะตอนนั้น
โอ้ยหาซองสลึงพู้นซะใด
โอ๊ย ซุมื้อนี้คือสิซื้อได้หลาย
โอ้
แต่ว่าซื้อบ่ได้แล้วซุมื้อนี้
บ่บ่ได้
มันเฟ้อไปเรื่อยเรื่อยเงินว่ะ
บ่ อัน
อืม
ตักน้ำไปตักน้ำอยู่ในวัดเนาะมีแต่ป่าผีหลอกก็หลอกหลอกซะได้แฮ่งไป
หลอกแบบใดลักษณะหลอก
หลอกซะใดว่าติมันมีกอไผ่ธาตุคนก็อยู่ข้างข้างข้างหนทางนี่
อืมอืมขาด
มันเป็นทางหัวมันเป็นทางสวอเข้าไป
อืม
ข้างข้างซ้ายนี่ก็มีกอไผ่ข้างขวานี่ก็แม่นป่าหญ้าคาท่วมหัวพู้นแฮ่งเป็นธาตุพ่ออยู่เดะแต่กี้
ถาดถาดพอ
ธาตุพ่ออยู่ข้างข้างเออ
บ่แม่นถาดทองซาว
ไป บ่
เฮ้
คันบาดนี้มันมันหล่นเป็นผีหลอกหลอกตุ๊บลงโอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ
เหมือนเหมือนมีอิหยังตกลง
เออตุ๊บลง
มาขี้ดินจั่งซี้
เออตุ๊บลงผีหลอกขนคิงลุกแต่ขึ้นหัววาบโลด
แสดงว่าโดนแล้วล่ะ
ผีหลอก โดนแล้วเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแม่
แสดงว่าเจอแล้วเป็นขนคิงลุกขึ้นมาแบบนี้
เจอแล้ว ลางเที่ยก็เป็นแมวเป็นหยังควักเต้นไปยามกลางวันเนี่ยค่ำใกล้ใกล้สิค่ำก็มียามมื้อเช้าก็มียามกลางวันก็หลอกคือกัน
ขนาดยามมื้อเช้าก็ยังหลอก
อืม หลอกอัน
บ่เว้นเลย
ขนคิงลุกแหมมันหลอกซะได้แฮ่งไปน้ำบ่เต็มโอ่งบ่เซาแถหัวโล้นซะแล้ว
โอ้ น้ำ น้ำเป็นสร้างติหรือจั่งใดยาย
เป็นสาเป็นสา
เป็นสระ
เป็นสามีไม้ลงไปตัก ล้มคูกข้างนั้นแล้วล้มคูกข้างนี้เหยียบไม้ขึ้นมาแหม ไม้มีขั้นอยู่เดะคือจั่งบันไดนี่ล่ะแต่เป็นแป้นแป้นตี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 เอาไม้ตีเหยียบขึ้นมาเพิ่นก็บ่เฮ็ดนั่นดอกเพิ่นเฮ็ดเป็นโนนขึ้นมาพอย่างมาได้แต่กี้ก็แข็งแรงเนาะ ไปตักน้ำเออไปตักน้ำมาแล้วบัดนี้
อืม แม่
อั่น ก็ไปสอนฮวก สอนฮวกมา มาหมกให้แม่กิน กลางวันโอ๊ยสู้อีหลีว่ะ
รับบทหนักอีหลี
รักหมดหนัก อั่นยามกลางวันจั่งซี้ก็บ่อยู่ซื่อซื่อเดะไปขึ้นบักขาม ไปเก็บผักกุ่มผักก่ามมาคั้นส้ม
โอ้โหถือถือว่าบทหนักสำหรับเด็กน้อยส่ำนี้เลยเดะ
อยู่ต้นเถียงนา อี อั่น อั่นแต่กี้เนาะ อั่นผีบ้าไล่แหม มันมันขึ้นต้นไม้บ่ได้มันแฮ่งเสียผีบ้าบักอ่อนเลาเลาเลาบวชหลายเลาเป็นบ้า ผีบ้าผ้าเหลือง
ศีลแตกจั่งซี้
ศีลแตกจั่งใดบุ
อืม
ไล่แม่ว่าซั้น ขึ้นเทิงต้นไม้มันก็ขึ้นนำบ่เป็นมันแล่นอ้อมต้นไม้อยู่แม่ก็ย้านว่าซั้น
คันขึ้นได้นี่ก็คือ โอ้
ขึ้นได้ก็คือจบหั้นแหล้ว นี่ว่าเลาเป็นผีบ้าเนาะ อั่นก็รู้อยู่เด้อผีบ้าผีบ้าเท่าใดแฮ่งไปผีหลอกเท่าใดแฮ่งไป <laughs>
โอ้
บ่มีแนวย้าน
บ่มีคำว่าย้าน
เออบ่มีคำว่าย้าน ชีวิตนี่สู้มาตั้งแต่โดนแล้วเจ็ดสิบปีสู้มา เจ็ด
สู้มาตลอดเจ็ดสิบ
เอ๊ย เอ่อสู้มาตลอดเจ็ดสิบ อือ
รับศึกหนักไว้ดี
โอ๊ย ไปหาว่าซั้น อันใดไปไปหาฟืนก็ได้ล่ะ ไปหาฟืนไม้แก่ มาคุงเต็มตารางหมู่เดะ บัดเอาหามาไว้ฟันคาวานี่ล่ะฟันหาบมาไว้สอดตารางเต็มเต็มคุงตาราง ยามยามกลางวันสิบ่มีเวียกคันยามมันว่างเราก็ฟันฟันเอาไปไว้เทิงเรือน แต่กี้เรือนมีตารางเนาะสมัยนี้เพิ่นบ่มีตารางเดะเพิ่นสร้างเรือนติดปูนแม่ อั่นปัจจุบันนี้คือกันแม่ก็สร้างเรือนติดปูน พวกขี้คร้านมี
เพิ่นเพิ่นเขาบ่ย้านขี้ขโมยติ หรือเพิ่นบ่ย้านขี้ขโมยขึ้นเรือนติ แบบเรือนเทิงเทิงจั่งซี้แหม
กล้าขึ้นอยู่เดะล่ะ อ่า ยามมื้อคืนจั่งซี้ว่าสิไปเฮ็ดบุญอยู่วัด หุงข้าวหม้อแกงหม้อไว้ทางนอกชานเนาะ ขี้ขโมยมาลักเอาหมดทั้งถ้วยทั้งชามทั้งหม้อฮอดบ่ได้ไปวัดซ้ำ
โอ้ อื้อหือ เป็นตาบาปเนาะ
อือ
ช่างเฮ็ดได้
บัดนี้ อ่า ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปขึ้นบักโกเดะล่ะบักโกพวมเหิมนี่ล่ะเอามาแช่น้ำไว้
เอามาเฮ็ดหยัง
แช่น้ำตากแดดเวลามันแห้งก็เอามากินมันเป็นซาแซ่บแซ่บ
เอ้ามันกินได้อยู่ติ
ได้
บักกู
บักโกบักโกมาแช่ในไห ตั้งแต่กี้น้ำปลาบ่มีขวดจั่งซี้นั่นน่ะเป็นไหใหญ่ใหญ่ เป็นไหใหญ่พอกเอาไปเข้าไปซื้อสลึงหนึ่งก็ได้พอกละสลึง
เออ
อือ น้ำปลา กาตกเบ็ดแหน่กาหยังมีหมดนั่นล่ะ
ตามีมีมีตาอิหยังแหน่พอรู้บ่
กา มีกาตกเบ็ด คนนั่งตกเบ็ดน่ะ
อืม
แล้วก็มีกาอันใดแหน่แม่ก็จำบ่ค่อยได้คือ
ที่พ่อรถนี่ทันบ่
บ่บ่ทัน
หรือว่าเป็นน้อง
บ่ทัน บ่ทันเป็นน้อง
เป็นน้อง
แต่กี้กินแต่น้ำปลาไหนั่นล่ะ น้ำปลาไหก็แซ่บเดะ มันนัว มันแซ่บ มันบ่เค็มจ่อหล่อเดะ มันแซ่บ
มันบ่บูดบ่เหม็นบ่มีกลิ่น
บ่ เป็นไหน้ำปลาไหใหญ่เลย นั่นล่ะแม่เอาไหน้ำปลานั่นล่ะมาแช่บักโก เต็มไหสองไหสามไหไปขึ้นหาบักโก พอเราแช่ได้สองสามคืนแล้วเราก็ไปจกตากแดด มันก็สิแห้งเป็นสีน้ำตาล เป็นชา ตากแดดโดนเท่าใดแฮ่งแซ่บ
อืม
อืม บักยมหมู่นี้ก็ดองเอาเอง บักหยังหมู่นี้ แม่ดองของบ่มีเสียเดะลูกหลา ปูคือกันแม่ดองปูนี่เขาดองดำดำแม่ดองบ่ดำเดะ เหลืองอุ่ยหุ่ยอยู่ เพราะมีสูตรของแม่ เฮ็ด เฮ็ดส้มปลาจ่อมก็เฮ็ดได้
เออ
อือ เฮ็ดส้มหน่อไม้แม่ก็เฮ็ดได้เดะลูกหลา
ส้มหน่อไม้
เออ ส้มหน่อไม้จั่งมากินแหม
โอ้ โอ๊ยมันมันคือจั่งส้มงัวหยังเลยเดะแบบ
เอ อ
เนียนอีหลี
<laughs> บ่แม่นส้มงัวนั่นล่ะ
กินลงไปนี่เนียน
โอ๊ย แซ่บ กินกับข้าวนี่ โอ้ ว่าซื้อมื้อคืน มื้อคืนหนึ่งฝันว่าได้ไปซื้อหน่อไม้เผา ดีแล้วกูสิไปเฮ็ดส้มหน่อไม้ให้หลานกินพะนะ
โอ้
เฮ็ดเป็นหมดนั่นล่ะ แต่กี้ อั่น แต่น้อยน้อยนี่สมบุกสมบันอีหลีล่ะ ไปตงปลาไปสอนฮวก เห็นแต่ทุ่งเอิดเติดไปสอนเอาปลากันของ
เอาดองหน่อไม้จั่งซี้หนูมิ้นเห็นขี่ไปตามร้านค้าเนาะ มันดำแหมเพิ่นเอาใส่ขวดแหม ดำเลยเดะ
เออ
แต่ว่าแม่เฮ็ดนี่มันบ่ดำ
ติ
อันนี้บ่ได้ญ้องหรือว่าหยังเดะ เห็น
ถ้า ถ้ามันเป็นปีกลายปีแล้วมันก็ดำอยู่ แต่เฮ็ดใหม่ใหม่มันเป็นสีขาว ยัดไว้ ยัดไว้
อืม
ยัดเอาไว้
แต่ตอนนี้ของเราก็คล้ำนิดนึง
ยังยังอยู่ ฮอดกินบ่เบิดซ้ำ เฮ็ดเป็นหมดนั่นล่ะ อั่น สมบุกสมบันแต่น้อยน้อยบ่ได้อยู่ซื่อซื่อดอก ไปเลี้ยงควายเลี้ยงหยังนำเขา โอ๊ย เป็นสาวเนาะ อั่น ขนาดนมตุ่มนี่เนาะ
เออ
นมตุ่มพอตุปูขึ้นนะ เสื้อก็บ่นุ่งแหม นุ่งแต่เสื้อสิ้นหัวโล้นซะแล้ว ไปเลี้ยงควายนำเขาเนาะ หางควายมันก็แกว่งไปแกว่งมามาฟาดนม โอ๊ย
โอ้
ฮ้องโอละนอทั้งเจ็บทั้งปวด เขาหัวว่าซั้น หมู่เขาเนาะ
<laughs> มันมันบ่มีเสียทรัพย์บ่แต่กี้
บ่ บ่มี บ่มีหยัง มีเสื้อก็มีเสื้อโตนี่ล่ะนุ่งไป เสื้อ อั่น นมตุ่มนี่ล่ะ <laughs> ลำบากอีหลีเดะล่ะ แม่ลำบากลำบาก แต่ผู้ใหญ่เป็นสาวขึ้นมาก็ไปเป็นขี้ข้าเพิ่น ไปเป็นคนใช้เพิ่น เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
อืม
เฮ็ดกับข้าวหัดเฮ็ด นึ่งข้าวล้างถ้วย หัดเฮ็ดหยัง ออกโรงเรียน ออกโรงเรียนก็บ่ได้ออก ป. สี่เดะล่ะ ออก ป. สาม เพราะว่าแม่บ่ค่อยไปโรงเรียน ครูร้าย อือ
คันเราบ่เฮ็ดเราก็บ่ได้กินนะเนาะ
อันเขียนแต่ชื่อออกนี่ล่ะ อั่น พออ่านอยู่ งูปลาปลาอ่านได้อยู่ เออ บัดนี้พอเป็นสาวขึ้นมาเนาะ ก็ไปเป็นแหล่งเขาอยู่พู้นล่ะ แหล่งเก๊กอยู่ในเมืองพู้นล่ะ ไปเป็นแหล่งเก๊กอยู่ในเมืองพู้นล่ะล่ะ เขาก็ใช้อันนั้นอันนี้ คันว่าบ่ได้เฮ็ดแต่อันเดียวให้เขานั่นล่ะล่ะ อือ ล้างก้นให้เขานั่นล่ะบ่ต้องได้เฮ็ด
อืม
เฮ็ดหมด เขาใช้เฮ็ดหยังเฮ็ด ล้างถ้วยบ่สะอาดเขาก็บ่เอา แม่ลำบากลำบาก
ได้ได้เงินเดือนเท่าใดแต่กี้ที่ไป
โอ๊ย ได้เงินเดือนติ สองร้อยห้าสิบ
นี่นี่คือหลาย
ร้อยห้าสิบ
หลายหลายไปนี่แบบ
นี่คือหลายแล้วร้อยห้าสิบ
หลายสุดแล้ว
เออ
ซื้ออิหยังได้แหน่นี่ร้อยห้าสิบ
ก็ซื้อหลายหลายอย่างอยู่ เพราะว่าเงินแต่กี้มันหายากมันมีค่า
อืม ขนาดสลึง
ซื้อบาทหนึ่ง ไปตลาดจั่งซี้ไปซื้อปลาแดก
เออ
เที่ยละบาทสองบาท
ขนาดบาทหนึ่งก็ยังซื้อได้หลายแล้วเนาะแต่กี้
แม่น
คันร้อยห้าสิบแต่กี้คันตีเป็นตอนนี้ก็สิบ่แม่นประมาณเป็นหมื่นหนึ่งพู้นติเงินเดือน
เต็มกะตาแล้ว หลายหลาย ก็ยังว่าอั่น ผู้ใดมีเงินพันสองพันนี่เพิ่นว่าเพิ่นมีองแหยองแหยนอยู่เดะ ที่ดินก็บ่แพงเดะล่ะ ไร่นาทุ่งละหกพันห้าพันสี่พัน ไร่นาน่ะ
นี่ก็ถือว่าแพงอยู่เดะแต่กี้
อื้อ นี่ก็ถือว่าแพง
ซุมื้อนี้ขนาดหาเงินพันยังหาบ่ได้เลยหายากอีหลี
โอ๊ย แม่น แถวโรงเรียนหมู่นี้ แถวโรงเรียนหมู่นั้น โรงเรียน อั่น ผู้ใหญ่นี่ แถวโรงเรียนหมู่นั้นเนาะ อั่น ขาย ขายไร่ละ แต่กี้เนาะ แพงขึ้นมาแพงขึ้นมาไร่ละสองหมื่นก็ยังบ่มีปัญญาอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
แพงอีหลี ก็เสียดายให้ แต่กี้อีนั่นมันถามว่ามึงสิเอาของกูบ่กูสิขายให้พะนะ
เออเออ
ขายเท่าใดล่ะ ขายสองหมื่นห้าพะนะ ก็บ่มีปัญญาซื้อ
โอ้โฮ เป็นประสบการณ์ที่รันทดอีหลี
โอ๊ย รันทดทุกข์ยาก จักรยานก็บ่มีขี่ คันพอหนุ่มตุ่มนี่เพิ่น อ้ายซื้อจักรยานมาเนาะ จักรยานกาอีแข จักรยานพ่อชายมีเหล็กกั้นทางเทิงนั่นแหม เทียมอาน
ซุมื้อนี้อีแก่นี่
พา
อีแข้นี่บ่ค่อยได้เห็นอะ
พาขี่เข้ากอไผ่พู้นแหล้ว ขี่บ่เป็น <laughs> ขึ้นทางข้างขี่เข้ากอไผ่สั่วสิหัดได้ โอ๊ย ลำบากอีหลีมอเตอร์ไซค์ก็บ่มีดอก
ครับ
มีแต่สมัยแต่ก่อนมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์สมัยแต่กี้รุ่นอิหยัง
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้
เลิฟ
อือ
ซูซูกิ
เออ
มีหยังอีกวะ
บ่รู้ มีเท่า แม่เห็นเท่านี้
อืม เห็นเท่านี้ โอเค
อือ ผู้ใดมีโทรทัศน์แต่กี้เนาะขาวดำ ก็เป็นเด็กน้อย ขี่แล่นไปเบิ่งแหม
เออ
แล่นไปเบิ่งนำเพิ่นเพิ่นก็ล่าเพิ่นก็ด่า
ถือว่าสุดยอดแล้ว
เราก็อยากเบิ่งเนาะ
เออ
ไกลข้ามทางรถไฟแม่ก็ไปเบิ่งหม้องอยู่ร้านอั่น
อืม
อยู่ อยู่เรือนไทยอั่นหม้องแต่กี้เนาะ เชียมเรือนอั่นร้านบ้านนอกหั้นแหม แล่นข้ามทางรถไฟไปเบิ่งแหม
อา
ไปเบิ่งโทรทัศน์ค่ำจั่งมา ไปอย่างบ่มีย้าน สมัยแต่กี้มันบ่มีการข่มขืนเนาะ
หมอหลอกหมอลำหมู่นั้น
มันคนซื่อ บ่หลอกหมอลำนะกลางแปลงหมู่นั้น
เออไปหมดบ่พลาด
เออไปหมดบ่พลาด หมอหมอลำบ่จบก็บ่มาเด้โดย
เนี่ย ตอนตอนนั้นบ่ได้มีล็อกดาวน์แบบมีโควิดสมัยแต่กี้ฮอดเดะสอดแจ้งบ่
ฮอดแจ้งบัดนี้ อ่าว่ามันก็เป็นบ้านอนเนาะหอบสาดกายไปพู้นกายไปพู้นเอ้ามันบ่แม่นเรือนกูตั้งคืนมาบัดนี้บ้านอนเนาะบ่ได้นอนหมดคืน
โอเคโอเคก็ขอบคุณยายที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอีหลีบ่เคยได้ยินมาก่อนเลย
เอาล่ะลูกหลานเอ้ยเว้าประสบการณ์แต่กี้ให้ฟังก็ขอจบลงแค่นี้ล่ะเด้อคลิปหน้าแม่สิเว้าให้ฟังใหม่เด้อ
อยากให้คุณยายเว้าเกี่ยวกับเรื่องอิหยังคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลย
เออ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 อยากให้เว้ากับเกี่ยวกับอิหยังก็คอมเมนต์มาหาแม่เด้อแม่สิเว้าให้ฟัง